ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si ของเราด้วยนะคะ ตอนที่ สี่สิบห้า ผู้ชักใยเบื้องหลัง เมื่อคิดได้ดังนั้นนักวิจัยก็พ่นคำออกมาอย่างรวดเร็ว งานของพวกเราก็คือการค้นหาวิธีการที่จะทำให้มนุษย์กลายเป็นผู้ใช้ ability และหลังจากทดลองมาหลายวิธี พวกเราก็สามารถค้นพบวิธีการถ่ายโอนแก่น ability ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้สำเร็จอย่างไรก็ตามแก่น ability ที่โตเต็มวัยแล้วมันจะมีขนาดใหญ่มากเกินไป และพลังของมันจะลดทอนลงหลังถูกดึงออกจากร่างของสัตว์ร้าย ดังนั้น ดังนั้นพวกแกเลยออกตามหาแก่น ability เล็กจากผู้ใช้ ability ที่เพิ่งสามารถปลุกพลังให้ตื่นขึ้นมาได้ ฉินเฟิงชิงเอ่ยปากเมื่อมาถึงจุดนี้เขาก็เหมือนจะเข้าใจถึงสถานการณ์ในชีวิตก่อนหน้าของตัวเอง เข้าใจว่าตนแท้จริงเป็นคนที่โคตรจะโชคร้าย เรื่องราวที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งในงานวิจัยของพวกมัน ใช่ ใช่แล้ว นักธุรกิจอีกคนไม่กล้ายั่วยุให้ฉินเฟิงโกรธรีบตอบกลับตะกุกตะกัก ทว่าความโกรธของฉินเฟิงยิ่งนานก็ยิ่งปะทุขึ้นเรื่อยๆ แต่เขาก็พยายามข่มมันไว้และเค้นถามคำถามที่สอง แกยังไม่ตอบอีกคำถามของฉันเลย ฉินเฟิงแสยะยิ้มเย็น ก่อนหน้านี้พวกที่บุกชิงตัวเพื่อนฉันสวมหน้ากากแมงมุมดำแต่ฉันรู้นะ ว่าแกไม่ใช่คนจากกลุ่มแมงมุมดำจริงๆแล้วแกรับใช้องค์กรใดกันแน่ เมื่อได้ยินคำถามนี้สองชายแขนด้วนก็บังเกิดความลังเลขึ้นทันที ฉินเฟิงไม่รอช้ายกมีดขึ้นอีกครั้งเตรียมตัดแขนอีกข้างของชายในชุดสูท อาบอกแล้ว ฉันยอมบอกแล้ว เฉินเฟิงราวกับคนบ้าไม่พอใจก็คิดจะสับแขนทิ้งอีกฝ่ายจึงไม่กล้าต่อต้านใดๆ องค์กรของเราไม่ใช่แมงมุมดำหรือแม้แต่องค์กรต่อต้านมนุษยชาติ แต่มันเป็นความลับมากที่พวกเรารู้มีแค่ว่ารหัสองค์กรคือ แซด เท่านั้น บอกรายละเอียดเพิ่มเติมมาอีก ฉินเฟิงตะคอกดูร้าย ฉันฉันเองก็ไม่รู้อะไรมากไปกว่านี้แล้วแต่องค์กรของพวกเรามีอำนาจมาก ไม่ว่าจะสัตว์ทดลองหรือห้องปฏิบัติการพวกนี้ล้วนได้รับมาจากพวกเขา ที่จงใจเอ่ยออกมาเช่นนี้ก็เพื่อหมายจะข่มขู่ฉินเฟิง องค์กรแซดรหัสนี้ตีได้หลายความหมายมากเกินไปแม้แต่ฉินเฟิงเองถ้าให้ย้อนคิดแบบเฉพาะเจาะจงเขาก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน แต่เมื่อเขามองไปในแววตาของนักธุรกิจพุงพลุยที่ฟุ้งไปด้วยความหวาดกลัวเจ้าตัวก็ทราบดีว่าอีกฝ่ายไม่น่าจะโกหก ฉินเฟิงไม่เก็บมาคิดอีกต่อไปเขาเตรียมฟันใส่คู่แค้นอีกครั้ง ในเมื่อรู้แค่นี้ ก็จงตายซะ ฉินเฟิงง้างมีดาบกษัตริย์ครามในมือชูขึ้นเหนือหัวของเขา อย่าได้โปรดอย่าฆ่าฉันถึงจะไม่ใช่เรื่องขององค์กรแต่ฉันยังมีอีกความลับหนึ่งที่สามารถบอกได้เม็ดเหงื่อผุดขึ้นเต็มใบหน้าชายชุดสูทเขากลัวว่าฉินเฟิงจะลงมีดใส่จริงๆสองตาของฉินเฟิงหรี่แคบลงมีดในมือหยุดกลางอากาศ ถ้าความลับนี้มันไร้ประโยชน์ฉันจะไม่ปล่อยให้แกมีลมหายใจอยู่อีกต่อไป ไม่ไม่ไร้ประโยชน์แน่นอนชายวัยกลางคนในชุดสูทกล่าวอย่างเร่งรีบในความเป็นจริงแล้วเขารู้ความลับค่อนข้างน้อยแต่ตอนนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องคายบางอย่างให้แก่ฉินเฟิง ถึงแม้ว่าพวกเราจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆขององค์กรแซ่แต่พวกเราก็มีกำลังในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ทรงประสิทธิภาพมาก ดังนั้นเราจึงมีฐานที่มั่นอยู่ในทุกสถานที่ชุมชนหรือเมืองและทางเรามักจะแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างกับผู้นำของสถานที่เหล่านั้นการบุกโจมตีเพื่อนร่วมชั้นของเธอเดิมทีไม่ได้เป็นเป้าหมายของทางเรา แต่เป็นอีกฝ่ายที่ผลักดันให้เกิดขึ้น ในหัวใจของฉินเฟิงกระตุกไหว อีกฝ่ายที่แกกำลังพูดถึงคือใคร ภายใต้แรงกดดันจากมีดาบกษัตริย์ครามชายวัยกลางคนกลืนน้ำลายอึกใหญ่และกล่าว เป็นรองผู้ว่าการเขตเฉิงเป่ย คิ้วของฉินเฟิงขมวดเข้าหากันอย่างรุนแรง ทันใดนั้นภาพของอีกฝ่ายก็ว่าผ่านเข้ามาในจิตใจของเขา ที่แท้ก็เป็นมัน ความชิงชังอันน่าหวาดกลัวปรากฏขึ้นในดวงตาของฉินเฟิง สถานที่ชุมชนทางตอนเหนือเป็นชุมชนขนาดใหญ่แต่สำหรับเมืองเฉิงหยางมันมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเขตเฉิงเป่ย ซึ่งผู้ที่ครอบครองสถานะสูงสุดของเขตเฉิงเป่ยก็จะมีสองผู้ว่าการ สามนายพลและสองสมาชิกสภา แต่โดยสิ้นเชิงแล้วผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในเขตเฉิงเป่ยจะมีทั้งสิ้นสิบ คน และหนึ่งในนั้นคือรองผู้ว่าการหลินเซิงเป็นตัวตนทรงพลังในเลเวล อี นอกจากนี้เขายังมีลูกชายชื่อว่าหลินไค สรุปง่ายๆก็คือหลินเซิงต้องการให้ลูกชายตัวเองกลายเป็นผู้ใช้ ability อย่างนั้นสินะ ใช่ใช่แล้วชายในชุดสูทเร่งตอบการทดลองทั้งหมดของพวกเราล้วนดำเนินการกับสัตว์ร้ายแต่เวลาที่พลังของพวกสัตว์ร้ายจะตื่นขึ้นมันไม่แน่ไม่นอนในขณะเดียวกันนี้ก็เป็นช่วงที่พวกเด็กๆกำลังฉีดยากระตุ้นพลังพอดี พวกเราเลยตัดสินใจเบนทิศไปจับตัวเด็กที่สามารถปลุกพลังพิเศษได้แทน ทุกคำที่ฉันพูดเป็นความจริงถ้าไม่ใช่เพราะมีคนให้การสนับสนุนพวกเราจะสามารถเปิดห้องทดลองใกล้กับชุมชนทางตอนเหนือได้อย่างไรพวกเราได้รับอำนาจถึงขั้นที่ว่าถ้าถูกใครบางคนค้นพบ ก็สามารถบอกออกไปได้ว่าพวกเราทำธุรกิจถูกกฎหมาย เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นี่เองฉินเฟิงกัดกรามจนแน่นเปล่งเสียงเล็ดลอดผ่านไรฟัน หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือในชีวิตก่อนหน้า ability ของฉินเฟิงมันถูกส่งมอบไปให้กับหลินไคนั่นเอง หลินไคแต่เดิมเป็นแค่เพลย์บอย แต่จู่ๆก็สามารถปลุกพลังพิเศษขึ้นมาได้อย่างกระทันหันแถมยังเป็นธาตุมืดที่แสนจะหายาก หลังจากนั้นหลินไคก็กลายเป็นผู้ใช้ ability ที่ทรงพลังความแข็งแกร่งของเขาก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วมันเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพแต่สิ่งที่เขาทำนั้นช่างโหดเหี้ยมเปลี่ยนทั้งสถานที่ชุมชนทางตอนเหนือให้ฟุ้งไปด้วยควันไฟแห่งความโกลาหล และต้นทุนทั้งหมดของมัน ก็ปล้นชิงมาจากฉินเฟิง นี่สินะคือสิ่งที่เป็นฉินเฟิงตอนนี้เกลียดชังสุดแสนเขาต้องการจะฉีกกระชากอีกฝ่ายออกเป็นชิ้นๆแต่ในเวลานั้นเองช่างน่าแปลกใจจู่ๆใบหน้าของชายชุดสูทก็ผุดรอยยิ้มขึ้นมา แอะ เสี่ยวไปผู้นั่งยองๆบนไหล่ของฉินเฟิงตลอดมาจู่ๆก็เปล่งเสียงร้องอย่างฉับพลันจากนั้นรังสีแสงสีเงินก็กระพริบไหวทั้งสองหายวับและปรากฏตัวขึ้นตรงมุมห้อง โครม อีกหนึ่งเสียงอึกทึกดังตามมา ประตูถูกกระแทกเปิดออกแรงปะทะส่งเข้าใส่ตำแหน่งเดิมที่ฉินเฟิงยืนอยู่คลักคลุ้งไปด้วยเศษชิ้นส่วนประตูห้องทดลองส่งผลให้ชายสองคนที่อยู่ใกล้ๆถูกเป่าปลิวกระเด็นราวกับเศษผ้า น่ากลัวว่าชายทั้งสองคงไม่คาดคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขานึกไม่ถึงเลยว่าคนที่ตนคิดหมายจะให้มาช่วยชีวิต กลับไม่สนใจชีวิตน้อยๆของพวกตนแต่ทำการระเบิดโจมตีห้องทดลองให้ตกตายกันไปทุกคนเลยในคราวเดียว ประตูถูกทำลายกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ภายใต้กลุ่มควันคละคลุ้งฉินเฟิงสามารถมองเห็นถึงร่างของอีกฟากฝั่งหนึ่ง เป็นคนหนุ่มที่มีอายุราวๆ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีในชุดต่อสู้สีเขียวเข้มและมีสัญลักษณ์ เอฟ หนึ่ง บนหน้าอกของเขา โดยในมือคนหนุ่มถือไว้ด้วยปืนใหญ่พลังงานที่สามารถระเบิดอานุภาพรุนแรงออกมาได้และคงจะเป็นปืนใหญ่นี้เองที่เพิ่งถูกใช้โจมตีออกไป ศัตรูคือมือปืน คนหนุ่มเอื้อมมือออกไปปรับตำแหน่งปืนใหญ่พลังงานเล็งใจกลางเป้ามายังทิศทางของฉินเฟิง เปรี้ยง ปากกระบอกปืนระเบิดการโจมตีดุเดือดโหดร้ายอีกครั้ง แอะ เสี่ยวไปร้องตะโกนตื่นตัวเทเลตฉินเฟิงไปปรากฏอีกที่หนึ่ง โครม แรงปะทะก่อให้เกิดเสียงอึกทึกกึกก้อง ให้ตายสิ ไอ้พลังสมาธิเพิ่มการรับรู้นี่มันน่ารำคาญจริง แม้ผู้ที่จะกลายเป็นมือปืนจะมีข้อกำหนดไม่สูงมากจนเกินไปแต่ในระหว่างที่พวกเขากลายเป็นมือปืนก็ต้องผ่านกระบวนการเสริมความสามารถในการรับรู้สิ่งรอบตัวให้ดีมากขึ้นเป็นพิเศษเสียก่อน ด้วยเหตุนี้เอง ที่ทำให้แม้ตอนนี้ฉินเฟิงจะซ่อนตัวอยู่ในมุมอับที่ควันฟุ้งอยู่รอบตัวอีกฝ่ายก็ยังสาดโจมตีได้อย่างแม่นยำและไร้ความปราณี การรับรู้ของมือปืนเลเวล F ไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถหลบเลี่ยงได้โดยง่ายในสายตาของอีกฝ่ายฉินเฟิงอยู่ในห้องปิดตายอย่างไรก็ไม่สามารถหลบหนี โหน่าสนใจดีนี่มือปืนหัวเราะเบาๆเขาคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าฉินเฟิงจะหลบพ้นแต่เมื่อก้าวเข้ามาอีกก้าวสีหน้าของเขาก็พลันแข็งทื่อ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ในการรับรู้ของเขาร่างของฉินเฟิงจู่ๆก็มาโผล่ตรงระเบียงทางเดินแต่ทางออกเดียวจากห้องทดลองมีเขาขวางกั้นประตูอยู่แล้วฉินเฟิงสามารถผ่านมันไปได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าอีกฝ่ายสามารถทะลุกำแพงได้ ในเวลาเดียวกันฉินเฟิงเองก็ตกใจเหมือนกับมือปืนเขาก้มลงมองพื้นด้วยความฉงน นั่นเพราะมีคนตายนอนกองอยู่ตรงนี้ แถมยังสวมชุดเกาเห็นได้ชัดว่าคือบุคลากรของห้องทดลองแต่ตอนนี้ดันถูกสังหารลง ถ้าอย่างนั้นใครเป็นคนฆ่าเขามือปืนคนเมื่อกี้อย่างนั้นหรอ แต่ทำไมกันหรือว่ามือปืนคนนั้นไม่ได้เป็นพวกเดียวกันกับคนจากห้องทดลอง ช่อง Ma Fang Si ตอนที่สี่สิบหกเป็นมิตรหรือศัตรู อย่างไรก็ตาม เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่คิดเปิดโอกาสให้ฉินเฟิงได้อธิบายเป้าปืนใหญ่พลังงานในมือถูกเบี่ยงทิศทางระเบิดยิงอานุภาพออกไปอีกครั้ง ฉินเฟิงเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นจนถึงขีดสุดพุ่งไปตรงมุมทางเดินแล้วหักเลี้ยวกระทันหัน เปรี้ยง บังเกิดแรงระเบิดรุนแรงขึ้นเบื้องหลังเขาเศษฝุ่นเศษหินปลิวกระแทกกับร่างของฉินเฟิง อาวุธที่ท้าทายสวรรค์เช่นนี้หากโดนเพียงครั้งเดียวแน่นอนว่าต้องจบเห่ไม่มีครั้งที่สองแม้ว่าฉินเฟิงจะสวมใส่เกราะรูนอยู่ก็ตามแต่ตราบใดที่ถูกฝ่ายตรงข้ามยิงเข้าจังๆเขาก็ต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยอย่าลืมนะเกราะรูนมิได้ป้องกันครอบคลุมมาถึงหัวของฉินเฟิง ถ้านายยิงมันอีกแค่ครั้งเดียวฉันจะตอบโต้แล้วนะฉินเฟิงตะโกน บอรึม และคำตอบที่เขาได้รับคือการระเบิดปืนใหญ่พลังงานเข้าใส่อีกครั้ง ใบหน้าของฉินเฟิงกลายเป็นเขียวคล้ำด้วยความโกรธ ฉันมาที่นี่เพราะต้องการเก็บกวาดห้องทดลอง พวกเราอยู่ในสถานะเดียวกันทำไมต้องสู้กันด้วย ฉินเฟิงถาม หลังจากประโยคนี้มือปืนก็หยุดโจมตีไปจริงๆ แล้วแกเป็นใคร อีกฝ่ายเอ่ยถามอย่างหวาดระแวง ฉินเฟิงสตันไม่รู้ว่าจะตอบกลับไปยังไงดี เขาเป็นใครน่าหรือ ก็เป็นคนที่ในชีวิตนี้แทบจะไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับห้องทดลองเลยน่าสิตอบไปแบบนี้คงไม่ได้แน่ๆลืมมันเถอะไม่ว่าแกจะเป็นใครแต่แกรู้เรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่แล้ว ฉันไม่มีทางที่จะปล่อยแกไป ชายคนนั้นแสยะยิ้มเย็นและยกปืนใหญ่พลังงานขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อถึงจุดนี้ความโกรธของฉินเฟิงก็ปะทุขึ้นอย่างสมบูรณ์ สมองของฉินเฟิงเริ่มหมุนเร็วจี คนคนนี้เห็นได้ชัดว่าตั้งใจที่จะมาทำลายห้องทดลองเพื่อไม่ให้เหลือหลักฐานทิ้งไว้เบื้องหลังแม้เป้าหมายแรกของทั้งคู่จะเหมือนกัน แต่ประโยคสุดท้ายที่อีกฝ่ายกล่าวกลับทำให้เจตนาฆ่าของฉินเฟิงต้องปะทุกลับขึ้นมาอีกครั้ง ที่ชวนให้คิดนอกจากนี้ยังมีเรื่องสีหน้าที่เปลี่ยนไปของชายชุดสูทในตอนที่มือปืนปรากฏตัวขึ้นอีกชัดเจนว่าคนในห้องทดลองมั่นใจเต็มเปี่ยมว่ามือปืนมาเพื่อช่วยเหลือ แต่ผู้ที่คิดจะช่วยกลับกลายเป็นคนสังหารชายชุดสูทซะเอง เมื่อรวบข้อมูลทุกอย่างเข้าด้วยกันแทบจะในทันทีฉินเฟิงก็สามารถคาดเดาสถานะของบุคคลคนนี้ได้ที่แท้นายก็เป็นคนของรองผู้ว่าการฉินเฟิงกัดฟันกล่าว ฮี่ฮี่เดาได้ถูกต้องแต่นั่นไม่สำคัญ เพราะเดี๋ยวแกก็จะกลายเป็นผีแล้ว ชายคนนั้นเหนี่ยวไกอีกครั้ง ฉินเฟิงคาดเดาไม่ผิดพลาดอีกฝ่ายคือคนของรองผู้ว่าการจริงๆ เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทรงพลังของศัตรูมือปืนเลเวล F ที่เรียกว่าเหอหลี ในสถานที่ชุมชนทางตอนเหนือผู้ใช้พลังพิเศษเลเวล G น่ามีอยู่ทุกหนแห่งหากแต่ถ้าเป็นเลเวล F ส่วนใหญ่แล้วจะได้รับตำแหน่งสำคัญหรือเป็นรองหัวหน้าเหมือนกับซูซิงฝูแต่ถึงจะเป็นแค่รองหัวหน้าก็อย่าได้ประมาทคนระดับนี้ไปเพราะมันเป็นตำแหน่งที่สามารถได้รับความมั่งคั่งจากภายในมากมายครอบครองทรัพย์สินเกินกว่าที่จะสามารถจินตนาการได้ กระทั่งบางคนที่ร่ำรวยและมีเงินนับสิบล้านหากพบเจอกับซูซิงฝูทั้งหมดก็ยังต้องก้มหัวทักทายเขา เพราะต่อให้จ่ายเงินออกไปมากกว่าสิบล้านมันก็ยังไม่สามารถทะยานขึ้นไปอยู่ในขอบเขตเลเวล F ได้ ในเมื่อนายไม่คิดที่จะรามือจากฉันงั้นฉันเองก็จะไม่ปล่อยนายไปเหมือนกันฉินเฟิงยิ้มหยันเห็นว่าเป็นมือปืนเลเวล F เลยอาละวาดไปทั่วมันไม่รู้ซะแล้วว่าความแข็งแกร่งของฉินเฟิงในตอนนี้มิได้ได้ไปกว่าตัวมันเองเลย เสี่ยวไป ฉินเฟิงคำรามเสียงต่ำเสี่ยวไปไม่รอช้า ปลดปล่อยธาตุมิติทันที แล้วร่างของเขาก็หายวับไปจากสถานที่เดิม มือปืนผงะตกใจ เป็นแบบนี้อีกแล้ว เหอหลีไม่อาจทราบได้โดยสิ้นเชิงว่าฉินเฟิงหายตัวไปได้อย่างไรแต่เจ้าตัวก็เตรียมใจพร้อมรับมือกับสถานการณ์รอบตัวตลอดเวลา ในวินาทีต่อมาฉินเฟิงพลันปรากฏขึ้นด้านหลังของคู่ต่อสู้ เหอหลีสามารถรับรู้ถึงฉินเฟิงได้ในทันทีหากแต่เวลานี้มันไม่เหมาะที่จะยิงปืนใหญ่พลังงานอีกต่อไป เพราะปืนใหญ่พลังงานทั้งหนักและเคลื่อนไหวได้อย่างเชื่องช้าไหนจะระยะห่างที่ใกล้เกินไปอีกถ้าเขายิงมันออกไปเกรงว่าแม้แต่ตัวเหอหลีเองก็ยังต้องได้รับผลกระทบ ทว่าเหอหลีจะมีไพ่ในมือเพียงเท่านี้ได้อย่างไร ปืนใหญ่พลังงานในมือของเหอหลีหายวับทันใดและถูกแทนที่ด้วยปืนพกสองกระบอกในพริบตา ปืนคู่เหวี่ยงวูบเป็นวงพร้อมสาดกระสุนออกไป ปัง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  ติ๊ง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  มีดักกษัตริย์ครามของฉินเฟิงโบกสะบัดไร้ซึ่งกระสุนใดทะลุมาถึงตัวเขา แววตาของเหอหลีสั่นไหวด้วยความประหลาดใจ นั่นมันอุปกรณ์รูนสีเงิน แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้เหอหลีตระหนักถึงความแข็งแกร่งของฝั่งตรงข้ามมิใช่อุปกรณ์รูนหากแต่เป็นความว่องไวในการป้องกัน และการตอบสนองอันรวดเร็วต่างหาก กลับมาที่ทางฝั่งฉินเฟิงเมื่อพบกับฉากตรงหน้าหัวใจเขาก็ต้องกระตุกไหว นั่นมันอุปกรณ์รูนมิติ ปืนใหญ่พลังงานในมือศัตรูหายไปอย่างกระทันหันและถูกแทนที่ด้วยอาวุธอื่นทันทีชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นเพราะฝีมือของอุปกรณ์รูนมิตซึ่งการที่อีกฝ่ายครอบครองมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยสำหรับฉินเฟิง แน่นอนว่าการครอบครองอุปกรณ์รูนมิตสำหรับมือปืนที่แท้จริงแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาหากมีเงินก้อนใหญ่ก้อนแรกพวกเขาจะไม่เลือกซื้ออาวุธที่ทรงพลังแต่จะเลือกซื้ออุปกรณ์รูนมิติไว้ใช้พกพาอาวุธมากมายของตนเองก่อนเป็นอันดับแรก ดังนั้นถึงได้บอกตั้งแต่ต้นไงว่าคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับอาชีพมือปืนส่วนใหญ่แล้วคือเศรษฐีร่ำรวยและละเรืองอำนาจเท่านั้น เหอหลีมีอุปกรณ์รูนมิดนั่นหมายความว่าในมิติของเขาจะต้องมีอาวุธอยู่มากมายแน่ๆการต่อสู้จากนี้ไปใครเล่าจะรู้ว่าเขาจะงัดเอาอะไรออกมาใช้อีก สัญชาตญาณระวังภัยเริ่มร้องเตือนในหัวใจของฉินเฟิง อย่างไรก็ตามสัญชาตญาณระวังภัยนี้หมายถึงการยอมรับในตัวคู่ต่อสู้ มันมิใช่หมายถึงความหวาดกลัว เวลานี้ฉินเฟิงตื่นตัวสุดขีด จะรอช้าไม่ได้ เหอหลีจะต้องตาย โอบกอดทมิฬ อบิลิตี้ของฉินเฟิงพลันกระชากไหวความมืดมิดโถมเข้าปกคลุมร่างกายของเหอหลี นี่มันอะไรกัน ดวงตาของเหอหลีกลายเป็นว่างเปล่าเขาตระหนักได้เพียงรอบตัวไร้ซึ่งร่องรอยใดๆของแสงสว่าง วิส คมกล้าของมีดกษัตริย์ครามในมือฉินเฟิงโฉบไปข้างหน้า ปังปังปัง เหอหลีมิใช่คนโง่เขาตัดสินใจยิงปืนเข้าใส่ตำแหน่งเดิมของฉินเฟิงแม้ว่ากระสุนจะไม่ถูกเป้าหมายก็ตามแต่อย่างน้อยก็ช่วยสกัดฉินเฟิงไม่ให้เข้ามาใกล้ได้ แตงแตงแตง มีดปาดกระสุนฉินเฟิงก้าวตรงมาข้างหน้าอีกครั้ง ในการต่อสู้กับมือปืนวิธีก็คือต้องพาตนเข้าไปใกล้ศัตรูให้ได้มากที่สุดณเวลานี้ระยะห่างของทั้งสองประชิดกันแล้วฉินเฟิงพลันสับมีดลงในคราวเดียว เป็นมีดซึ่งครอบครองใบอันแหลมคมและสามารถแยกร่างของคนทั้งคนผ่าเป็นสองซีกได้ในกระบวนท่าเดียว ทว่าในวินาทีต่อมาเหอหลีกลับดีดตัวถอยอย่างกระทันหันพร้อมปรากฏขวดขนาดใหญ่ห้าใบในมือของเขา ระเบิดพลังแม่เหล็ก ดวงตาของฉินเฟิงหดลีบเขาย่อตัวและดีดผึงชักมีดถอยกลับทันที สนามแม่เหล็กพุ่งตามฉินเฟิงมาก็จริงหากแต่มันไม่ทันกับความเร็วของเขา ตูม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  ตูม ระเบิดแล้วระเบิดเล่าดังขึ้นเนื่องจากระยะค่อนข้างใกล้ฉินเฟิงเลยโดนผลกระทบจากแรงอัดอากาศ ระหว่างนั้นเองชุดต่อสู้เหมือนจะทานทนไม่ไหวเริ่มฉีกขาดฉินเฟิงรู้สึกแค่ว่าแขนของเขาถูกทิ่มแทงด้วยของมีคมบางอย่างระหว่างแรงปะทะ แน่นอนว่าทางด้านเหอหลีเองก็ไม่ได้แย่ไปกว่ากัน แม้จะถูก ability ความมืดของฉินเฟิงปกคลุมแต่เหอหลีก็เกิดปฏิกิริยาตอบสนองได้ทันยังไงก็ตามถึงฉินเฟิงจะถูกขัดขวางอย่างกระทันหันแต่ปลายมีดกษัตริย์ครามก็จุ่มเฉือนเข้าถึงร่างของเหอหลีซะก่อนแล้ว โดนแทงงั้นหรอ ชุดต่อสู้ราคาแพงถูกตัดเปิดออกทันทีกระบวนการช่างง่ายดายราวกับฉีกเศษผ้าเสียบเข้าถึงชุดเกราะรูนภายในสีม่วงบังเกิดเสียงดังแควก เหอหลีที่ถอยออกมาตั้งหลักรับรู้ได้ถึงแรงเฉือนตั้งแต่หน้าอกของเขาลากยาวลงมาถึงช่องท้องบังเกิดความรู้สึกเจ็บจี๊ด เป็นมีดของศัตรูมิสามารถทะลุเกราะชั้นในเข้ามาทำร้ายเขาได้ เหอหลีตัดสินใจทันทีในมือปรากฏปืนกลเขาลั่นไกสาดกระสุนอย่างรวดเร็ว ฉินเฟิงกลิ้งตัวหลบก่อนจะเลือกใช้พลังพิเศษซ่อนเงา ฉินเฟิงหลบซ่อนตัวอยู่ในเงามืดขณะเดียวกันเหอหลีก็ยังถูกความมืดปกคลุม การรับรู้ของเขาลดต่ำลงเป็นอย่างมากเลยไม่สามารถตรวจหาร่องรอยของฉินเฟิงได้ชั่วคราว ฉินเฟิงค่อยๆย่องซุ่มอย่างเงียบๆและเริ่มโจมตีอีกครั้ง ทันทีที่เขาโจมตีทางเหอหลีก็สัมผัสได้ตอบโต้สวนกลับไป ทั้งสองสู้กันไม่มีใครยอมใครจนยากจะคาดเดาถึงผลลัพธ์ของชัยชนะ แต่ในช่วงเวลานั้นเอง ห้องทดลองใต้ดินก็เริ่มสั่นสะเทือน คลื่นนนนผนังอีกฝั่งถล่มลงคล้ายอาคารจะพังทลายลงมา ทว่าทั้งสองกลับไม่มีใครยอมถอยเลยดูเหมือนว่าไม่มีใครคิดจะหยุดจนกว่าจะสังหารศัตรูลงได้ ก็เอาสิฉันก็อยากจะรู้เหมือนว่าว่าพลังสมาธิของแกมันจะยังใช้ได้อีกนานแค่ไหน ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Ma Fang Si นะคะ